อ่าวันนี้ นักเกษตร มาปลูกข้าวโพด ครั้งแรกในชีวิตนะคะ
มาเบิ่งเด้อพี่น้อง เจ้าว่าหลุมใดบัดนี้หลุมไหนวะมันคือบ่ตรง แม่ป้า ว่า ใส่หลุมไหนแน่ของป้า
เกษตร
ป้าเจ้าเจ้าไปทางนั้นไปทางนั้นน่ะจันกระตบตมขี้ตมแล้ว
เหนือสุดบุรีรัมย์ วัฒนธรรมล้ำค่าไม่น้อย
เกษตร
พี่น้อง
หมอ
เกษตรตัวอย่าง
ไม่เลื่อนลอยอำเภอน้อยๆ
ยังมายานขี่ตมอยู่ปานนั้นล่ะมัด
เออ
ของดีนั่นใน
ตบขี้ตมแล้ว
ปานนั้นสิมาเป็นว่า
มีหกสิบห้าหมู่บ้านตระการตายามบุญบังไฟ
เกษตรดีเด่นพะนะ แต่ขี่ตมกะยาน
โอ้
นาโพนั้นเด่นผ้าไหม
โอ้
สื่อออนไลน์ทั่วโลกติดตาม
ใช่หรอ โอ้แลดไปเลย
เรื่องลือผ้าสิ้นตีนแดงต่างฮักแพงมากินส้มตอน
แลดไปว่าอีหยัง
รอยยิ้มสุดสะออนหน้าอ่อนซ้อนหนุ่มหล่อสาวงาม
แลดไปว่าอีหยังวะ นี่บอก
ทิศเหนือติด็เขตนา
เอ ม
ภาษาไทยวันละคำ
เชื่อพี่น้องจังหวัดมหาสารคาม
ภาษาไทยวรรณคำแลดว่าสั่น
ใช่
ตะวันออกสะดวกไปยามติดเขตข้าม
เออ โอ้ โอ้ โอ้
อย่างสีสุราษฎร์ห้วยลำพังชู
คักแถววะ เฮ้ย ปุ๋ย ปุ๋ย หลุมใดเป็นหลุมใด นี่บอก
ชาวนาพ่อเอ๋ยฮักแพงกันเด้อ
สิรอดว่าหนังมันน้ำ
ร่วมกันไหว้พระเจ้าใหญ่ พุทธไทยทรงเป็นเมืองพ่อ พุทธไทยทรงเป็นเมืองแม่
ทำนาเกษตรสวนเกษตร
ทิศใต้แน่แท้ ติดเขตนาพอแน่นแฟ
ไร่นาสวนผสม
น
ทำนาคลองไส้ไก่ เกษตร ตัวอย่างกำลังลงข้าวโพดนะคะวันนี้
เปียงยั่วหน้าอยู่
ตะวันตกมักม่วนฟ้อนลำติดน้องสองห้องจังหวัดขอนแก่น
รู้จักไหมเปียงยั่วเนี่ย
เมืองปราสาทหินและเมืองหมอแคน สู่มิตรภาพเมืองคนยาไกล
อันนี้ก็เป็นภาษาไทยวรรณคำอะไรอ่ะ
ข้าวเหนียวเกษตรกรข้าวหอม
รู้จักไหมเปียงอันเนี้ย
อุยุอาญา
มะลิชาวนายุคใหม่
มันกองภาษาไทยเขาแปลว่ากองอยู
นาพอร่วมแรงร่วมใจ จัด่ งานใหม่ยิ่งใหญ่ทุกป
กี่วินาทีเนี่ยพี่
ี อบตละบ้านดูบ้านคูสีสว่างดอนกอกนาโพ
ห้า
ได้เป็น
เทศบาลตำบลนาโพ มีอักไมโกใกล้วัดสมศรีร่วมใจกันมาสรรสร้างวางหัวใจคิดดีทำดี
อ๋อ
ถวายแด่องค์พระผู้มีอยู่ดีกินดีบ่มีซึมเศร้า
เขาให้ปลูกข้าวโพดเด้อมือเนี่ยเขาไม่ได้ให้มาขุดปู
นาโพบ้านเฮาฮักแพงกันเด้อ
จักมืองอกหรืองอก นกน่ะเถอะ อ๋
ชาวนาพ่อเอ๋ยฮักแพงกันเด้อ ร่วมกันไหว้พระเจ้าใหญ่ พุทธไทยทรงเป็นเมืองพ่อ
มาปลูกข้าวโพดนาลุงยันกัน
พุทธไทยทรงเป็นเมืองแม่ ทิศใต้แน่แท้ ติดเขตนาโพแน่นแฟน ตะวันตกมักมวน